Toyo Tires.
และการจัดงาน Toyota Motorsport 2013 ครั้งนี้จะไม่สมบูรณ์แบบได้เลยถ้าหากว่าขาดพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะคะ ที่มาร่วมงานกันตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลย ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ชาวโคราชรู้สึกยังไงกับการจัดงานครั้งนี้เราไปชมกันเลยค่ะ
ชื่อเอค่ะ คนโคราชนี่แหละค่ะ สนุกค่ะ มาทุกปีเลยค่ะ ก็มาดูรถแล้วก็มาดูแข่งดริฟต์อยากให้มีทุกปีค่ะ แต่ปีละ2 ครั้งก็ยังดีค่ะ <laughs> ค่ะ คนต่างจังหวัดคนใกล้ๆโคราชนี้สามารถมาได้นะคะ งานนี้สนุกค่ะ
และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเรานั่นก็คือเจ้าของร้าน View Spec ของเรานะคะ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ Toyota ค่ะ ว่ามีความรู้สึกไงบ้างกับการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ตอนนี้เป็นตัวแทนของยางโตโยประเทศไทยนะคะ มาจากร้านบริษัทวิวสเปคมอเตอร์สปอร์ตจำกัดค่ะ ดิฉันจริยาดาเทิดโยธินค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานที่ TOYOTIRE THAILAND ประเทศไทย 2013 ได้มีโอกาสมาอยู่ที่บูธโตโยค่ะ ความรู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็คนคึกคักมากเลย มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โปรโมชั่นที่ร้านที่มีกับโตโยก็จะเป็นยางที่ราคาพิเศษ ถ้าเกิดลูกค้าที่เข้ามาในงานที่นี่นะคะ มาจองในงานเราลดให้ทันที 15%จากราคาตั้งเลยค่ะ ค่ะก็ร้านวิวสเปคนะคะ มีทั้งหมด 3 สาขา สาขาแรกอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะคะ สาขาที่ 2 ก็อยู่เลยที่จอดรถนะคะ ตรงข้ามเดอะมอลล์ค่ะ สาขา 3 อยู่ที่ปักธงสามแยกปักค่ะ ค่ะ สนใจก็แวะไปที่ร้านได้เลย แจ้งว่ามาจากงานหรือว่ามาจากที่บูธโตโยนี่เรามีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ
และนี่ก็คือมหกรรมความสนุกที่กำลังเดินทางไปหาทุกท่านทั่วประเทศกันเลย และสำหรับใครค่ะที่ไม่ได้ไปต้องบอกว่าเอาสุดๆเลยนะคะ และสนามต่อไปสนามที่ 3 ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วเราไปเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Toyo Tires.